โอ้โหไม่ไม่ ไม่ปลื้ม เฮ้ยสวัสดี
ปทส.รวบเจ้าของสิงโต คลิปดังพานั่งรถหรู ชมวิวทั่วเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจปทส.ร่วมกันจับกุมนางสาวเจนอายุ สามสิบแปด ปี โดยกล่าวหาว่ามีสัตว์ป่าควบคุมไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จับได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นสิงโตเพศเมียหนึ่งตัว สืบเนื่องจากกรณีมีภาพชาวต่างชาติขับรถหรูเบนลี เปิดประทุนมีลูกสิงโตนั่งอยู่ท้ายรถ เจ้าของขับรถโชว์รอบถนนในเมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างพากันตกใจ และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการนำสัตว์ดุร้ายมาเลี้ยง โดยเฉพาะยังนำออกมาโชว์ในแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก จนเกรงว่าอาจจะสร้างอันตรายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจปทส.ได้ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ทำการตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว ที่พบว่าเป็นบ้านที่เลี้ยงสิงโตตามคลิป พบนางสาวเจน แสดงตัวเป็นเจ้าของสิงโต เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมสัตวแพทย์ ประจำสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุง จึงเข้าทำการตรวจสอบไมโครชิปสิงโต ผลการตรวจสอบพบว่าสิงโตมีไมโครชิปตรงตามใบขอโอน การครอบครองสัตว์ป่าควบคุม หรือซากสัตว์ป่าควบคุม ลงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกโดยผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช แต่เอกสารครอบครองยังไม่เรียบร้อย จึงถือว่านางสาวเจน มีสิงโตดังกล่าวไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งให้ทราบว่าการกระทำดังกล่าว ถือว่ามีความผิด เบื้องต้นนางสาวเจนให้การรับสารภาพเมื่อประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ติดต่อซื้อสิงโตที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง ในราคาตัวละ สองแสนห้าหมื่น บาท และเจ้าของสิงโตได้นำสิงโตมาส่งให้ที่บ้านหลังเกิดเหตุ โดยทางฟาร์มได้ดำเนินการขอใบอนุญาตครอบครองให้ด้วย หลังจากนั้นทางฟาร์มได้แจ้งเอกสารการครอบครองยังไม่เรียบร้อย เนื่องจากระบุเพศของสิงโตผิด เอกสารการครอบครองจึงยังไม่เสร็จเรียบร้อย รอการอนุมัติจากหน่วยอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชจังหวัดชลบุรี จึงนำตัวนางสาวเจน ส่งสภ.เมืองพัทยา เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนสิงโตได้นำส่งให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดูแลต่อไป